พี่น้อง พามาเที่ยว เที่ยวปากแซงนะจ๊ะเนาะ มาขอพรเพิ่นปากแซงงานปากแซง
ตอนนี้ก็มาถึง วัดปากแซงนะครับเนาะ ตำบลพลาน อ่าอำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ นะครับสุดเขตแดนสยามณวัดปากแซงนะครับ มีพญานาคด้วยนะครับทุกท่าน พญานาคด้วยเนาะ ด้านนี้ก็มีพญานาคสีชมพูนะครับ มีพญานาคสีชมพูแล้วก็มีจุดเช็คอินด้วยนะครับเนาะ
ม่วนม่วนหลาย
ลมแรงมากเด้อพี่น้อง ลมแห้งครับนะครับ ดูนู่นแม่น้ำโขงเนาะฝั่งอำเภอนาตาลอ่า
ทางธนาคารในอำเภอปากสะพาน
อำเภอไอ้วัดปากแซงเนาะครับฝั่งทางโน้นเป็นปากสะพานเนาะครับเนาะอ่าฝั่งสปปลาวเนาะครับเนาะ นะครับเป็นด่านเป็นด่านถาวรนะครับฝั่งทางโน้นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินกลางแม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง ครับ ลมแรงมากเลย ครับ น้ำลงมากแล้วนะครับเนาะ ช่วงหน้าแล้งไอ้ตรงกลางแม่น้ำโขงจะเป็นจะเป็นลานทรายนะครับเนาะ นะครับ ตรงที่ออกสีฟ้าๆก่อนนะครับ คนหน่อยก็มากเล่นพญานาคพี่น้องเอ้ย คนไม่เคยเห็นพญานาค <laughs> พี่น้อง
ถ่ายคอนเทนต์หน่อยสิ
เอ่อ พี่น้องเพิ่นมาเที่ยว วัดปากแซงนะครับเนาะคนก็เยอะแยะอยู่นะครับเนาะ ก็ เอ่อเข้าสู่มาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ ตัวเล็กตัวเล็กมวลครับตัวเล็กมวล ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้นะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับเนาะจะได้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องสวัสดีครับ